ติดข,ข,ข้างในน้องเลื้อตีใส่ค่ะอ,อ๋อตู้ขหลังหม่กระเด็นใส่ช่วยเดียวเหรอคะ65ค่ะร้นอ,ขขอ,ขขอนเลยนะเรื่องในเท่าไหร่พี่เนี่ยเรืขขงใน30เรืขขอ่งขของใน30บาทนะ ร้านเจ้าขวัญตลาดเซฟวันนะ,ะร้านนี้ขายดีมากนะสลับสลับขึ้นคาราเมล<ม>น้ำยากไก่แล้วก็เป็นน้ำยาปลากระทินะแล้วก็เป็นน้ำยาป่านะมีเพิ่มเลือดห้าบาทซีนสามอันยี่สิบบาทนะมีขั้งในสามสิบบาท <50 S 1> จะมีน้ำยาปลกระทีแกงไก่ครับปลาคาดิบอันนี้พิเศษออปชั่นอัอนไหน นี่เหรอใช่แล้วไม่เกอทางร้านเลยข้างในน้องเลือกตีนไก่ค่ะร้านเจ้าขวัญนะอยู่ที่ตลาดเซวัน